มาดูน้ำ ไหล เข้าด่านใน บึงด่านใน โอ้ดี เมื่อเช้าไหลแรงใช่ไหม นี่ยังไหลอยู่นิดหน่อย นี่ โอ้มีมีมีมาบ้างนะ ไหลนิดหน่อย แต่ภาพรวมโอเคอยู่เนาะ ถ้าจะสูบมาต้องสูบไม่ได้ขนาดนี้
เขาไม่สูบหรอกวะครับ
เนาะ
ตอนนั้นเขาว่าจะสูบก็เอาแมคโคร
ไม่อบต.ด่านในก็เตรียมสูบอยู่นั่นเนี่ย
ครับเขาเอาแมคโครไปแล้วไปตลอกเหนียวเลยฝนตก
เออนั่นเนี่ย นี่ก็เยอะเยอะเยอะ นี่มีมีน้ำไหลมา ท่านนายกป้าเขา สั่งให้สูบอยู่ เดี๋ยวรอหลวงพ่อตัดสินอีกทีว่า จะสูบหรือไม่สูบ คืนนี้ฝนจะตกไปแล้วเนี่ยถ้าเต็มแล้วมันจะไหลไปไหน นี่นี่ล้นระดับยัง
ยังไม่ดับหน่อยว่า
โอ้ดีถ้าเต็มจะได้ไปนู่นเนาะ โอ้โอเค ดีละให้มันเต็มเปี่ยมแล้วน้ำตรงอบต.ก็เต็มที่อยู่แล้ว อืม พี่ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร ฮะ อ๋อพี่สมศักดิ์เนาะขอบคุณนะครับ หมู่อะไร หมู่เจ็ดโอเคพี่พี่สมศักดิ์หมู่เจ็ด เครื่อง วางแผนจะสูบตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหมดเลย ที่นี่ดูสถานการณ์น้ำถ้าขนาดนี้ ขนาดนี้ต้องสูบไหมพี่สมศักดิ์
ไม่ต้องสูบหรอกครับถ้าขนาดนี้
เนาะ ขนาดนี้โอเค แต่น้ำเรามีสต็อกอยู่ นู่นอยู่แล้ว
มีมีสองบ่อครับ
เออเออนั่นเลย โอเคขอบคุณพี่สมศักดิ์ครับครับสวัสดีครับ ดูน้ำไหลเข้าบึงเวลานี้ครับ บึงด่านใน เมื่อคืนฝนตกแรงครับ โอ้ไหลเข้ามา เรื่อยๆคาดว่าน่าจะเต็มนะครับ อบต.ด่านในเตรียมแมคโครเตรียมสูบไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูว่ามันจะเต็มขนาดไหน บรรยากาศ สวยงาม เห็นน้ำแล้วอุ่นใจ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกหกนะครับน้ำเต็มเปี่ยมเลย พาไปออกกำลังกาย ตามพื้นที่